มาลองดูหมายนี้กันครับ ผมต้องปรับแสงเยอะหน่อยครับ มันย้อนแสง ย้อนแสงมากเลย หมายข้างทางครับ เฮ้ย ติด มันเป็นร่องน้ำครับ ดูดเข้าท่อ อ๋อ ลุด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 หันกล้องเลยกล้อง แสงมันสว่างมา อุ้ย นี่ครับ ก็มีแต่ไซส์เนี้ยครับ ป่าน้ำใหม่ หมายก็เนี่ยครับ เป็นร่องน้ำครับ ร่องน้ำที่เขาจะดูดเข้าท่อนะครับ หมายพวกนี้ น้ำมันเข้ามาจากทางนี้ครับ นี่พอน้ำมันขึ้นปลามันก็จะล่าเริงครับ ประมาณนั้นนะครับ ตีตีไปไม้เดียวกัดเลย ฝากด้วยครับ ตัวที่สอง เช้านี้ ตีต่อตีต่อ น่าจะมี